สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสมุนไพรหมักผมกันค่ะ คุณสมบัติของสมุนไพรของวันนี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติในการทำให้ผมดกดำเป็นเงางามนะคะ ได้อ่านมาเขาบอกว่าทำให้ผมงอกใหม่ ดำขึ้นมาค่ะ ไม่งอกค่ะ เลยแอบเชื่อนิดๆ ก็เลยเชื่ออย่างเดียวไม่ได้ต้องลองด้วยค่ะ บังเอิญว่ามีผมขาวก่อนวัยนิดนึงนะคะ เลยลองทุกอย่างค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวุ้นหางจระเข้ค่ะ การสกัดเอาวุ้นหางจระเข้หรือเจลหางจระเข้ออกมานะคะ แล้วแต่วิธีที่เราสะดวกค่ะ จะใช้วิธีการเอามีดปอกเปลือกว่านหางจระเข้ออกทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนคือเรานะคะ เราจะเอาช้อนขูดเอาค่ะ วิธีการก็คือเราปอกเปลือกค่ะ ด้าน ด้านขอบตัดหนามออกก่อนนะคะ ทั้งสองข้าง แล้วก็เปิดด้านบนออก ใช้มีดปอกเปลือกด้านบนออกนะคะ แล้วก็เอาช้อนขูดว่านหางจระเข้ เจลว่านหางจระเข้ที่ ที่ปอกเปิดทางออกแล้วนะคะ ไม่ต้องปอกทั้งสองด้าน อันนี้เป็นการเอามีดปอกเปลือกทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะได้เจลว่านหางจระเข้ออกมาแบบนี้ แต่วิธีที่เราชอบทำก็คือ เปิดขอบเปิดเปลือกด้าน ด้านใดด้านหนึ่งออกนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนขูดเอาค่ะ เราจะ จะทำให้เราไม่ได้ส่วนที่เป็นสีเขียวออกมาด้วย เราสามารถขูดบางขูดหนาได้ค่ะ เลือกขูดได้ว่าถึงเปลือกสีเขียวแล้ว เราสามารถบังคับมือเราได้ค่ะ ส่วนมีดแล้วแต่ความคมของมีดนะคะ ถ้าเกิดเราใช้มีดปอกออกหมด ปอกเอาเปลือกออกหมดนะคะ อาจจะทำสีเขียวติดมาบ้าง ซึ่งเราบังคับมีดไม่ได้เนาะ บางทีมันรื่น แต่วิธีการใช้ช้อนขูดจะง่ายกว่าค่ะ ว่านหางจระเข้ เราล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงมาเอาเจลออกนะคะ เราล้างดินล้างโคลนออกแล้วนะคะ บังเอิญว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนค่ะ ต้องล้างทำความสะอาดนิดนึง แล้วเราก็มาสกัดเอาวุ้นออกค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการปอก ถ้าเราเอาช้อนขูดเอาจะง่ายกว่าค่ะ ง่ายกว่าเยอะเลย ลดอัตราการเสี่ยงมีดบาดมือได้ค่ะ ลดอัตราเสี่ยงได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม่ค้าขูดง่ายกว่าเยอะเลย นี่ได้ชิ้นที่สวยงามด้วย ต้องทำใจเย็นๆนะคะ ตอนเอาวุ้นออกเอาเจลออกค่ะ จะได้เรา เราจะได้ไม่ได้เอาส่วนสีเขียวออกมาด้วยค่ะ เราไม่ต้องแลเล็มออกทีหลังค่ะ ทำใจเย็นๆนะคะ ส่วนว่านหางจระเข้กับดอกอัญชันวันนี้เราใช้ความเข้มข้นอย่างสูงสุดเลยนะคะ สูงสุดหมายถึงว่าใช้เยอะมาก ดอกอัญชันเราต้องการสีเข้มๆ อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะ เราเลือกที่มันเข้มๆที่สุดอะ ใส่ลงไปเยอะๆ แล้วใส่น้ำน้อยๆ จะลองดูนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะหมักให้ดูด้วย แล้วก็หลังสระก่อนสระเป็นยังไงนะคะ ส่วนเราไม่หวังมากว่าจะช่วยเรื่องผมงอกนะคะ เพราะว่า อยู่ในขั้นทดลอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคยซื้อแชมพูมา เขาบอกว่า ซื้อมาแล้วใช้แล้วผมจะไม่งอก จะมีแต่ผมดำเกิดขึ้นมาใหม่ ใช้ไปเหอะแพงก็แพง สุดท้ายไม่มีอะไรแตกต่าง เลยลองมา ใช้สมุนไพรดูบ้าง ไม่คาดหวังมากค่ะเรื่องผมงอก แต่ขอคาดหวังว่าให้ผมงอกใหม่ค่ะ จะงอกไม่งอกจะขาวจะดำเรื่องของเขาค่ะ แต่ว่าขอให้ผมงอกใหม่ขึ้นมาเยอะๆพอค่ะ เรื่องผมงอกมันไม่ ไม่ ไม่ ไม่น่าอยากจะคาดหวังมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นตามวัยเนาะ นี่เราได้วุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำ ดอกอัญชันกันค่ะ เราใช้ดอกอัญชันทั้งหมดในถาดนี้เลยนะคะ เพื่อเราต้องการความเข้มข้นของสีแล้วก็สาร ช่วยทำให้ผมดกดำเงางามนะคะ ต้องการความเข้มข้นสูงๆค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะกัดหนังศีรษะเรานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีรสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด มีฤทธิ์กัดผิวหนังนะคะ เราก็เลยสามารถใช้ความเข้มข้นสูงๆตามความรู้สึกของเราได้เลยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำดอกอัญชันกันค่ะ เราจะใช้ดอกอัญชันทั้งหมดถาดนี้เลยนะคะ ต้องการความเข้มข้นสูงค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่ ดอกอัญชันทั้งหมดในถาดลงไปเลยค่ะ เราจะต้มจน สีของดอกอัญชันออกมามากที่สุดค่ะ จนรู้สึกว่าสีดอกของเขาได้ซีดลงแล้วนะคะ เราก็จะ ตักออกค่ะ แล้วนำน้ำที่เราต้องการไปใช้ ปั่นรวมกับว่านหางจระเข้ เจลว่านหางจระเข้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนดอกอัญชันที่เราสกัดเอาน้ำสีของเขาออกแล้วนะคะ เราสามารถนำเป็นผัก นำไปเป็นผักลวกจิ้มได้นะคะ จิ้มกับน้ำพริกได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะมาก ทิ้งเสียดายค่ะ เพราะว่าอัญชันสามารถกินได้ด้วยค่ะ มีคุณประโยชน์ ต่อร่างกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาเรื่องของการกินต่อไปค่ะ สีเริ่มออกมาเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าสีอัญชันเป็นสี เป็นสีของดอกไม้ที่สกัดได้ง่ายมาก แค่โดนน้ำก็สีออกแล้วค่ะ แค่เราล้างน้ำเปล่า สีก็ออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องการสีที่มันออกมามากๆ แล้วก็เข้มข้นสูงๆ เราจึงใช้ความร้อนเข้ามาช่วยค่ะ นี่ จริงๆ ถ้าเราจะต้มนานกว่านี้ให้ให้สีออกมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราพอแล้วค่ะ เพราะว่าเราใช้หลายดอก อีกอย่างหนึ่งเราต้องการคุณค่าทางสารอาหารจาก จาก การต้มที่เหลือ แล้วเราจะใช้เป็นอาหารของเรานะคะ คือเป็นผักลวกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปกรองนะคะ กรองเอาเศษ ของกลีบดอกอะไรทั้งหลายที่หลุดออกมาในการต้มดอกอัญชันนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็เอามา พร้อมที่จะนำไปปั่นค่ะ อันนี้เจลว่านหางจระเข้นะคะ ก็จะสวยงาม แล้วก็สีดอกอัญชันที่เข้มข้นสูงนะคะ สังเกตเห็นสีที่เข้มๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นรวมกันค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ส่วนนี้คืออาหารเย็นของเราค่ะ ดอกอัญชันลวก เดี๋ยวนำพริกไปทำทีหลังค่ะ เราไม่ทิ้งนะคะ เสียดาย เพราะว่ายืนเก็บตากแดดร้อนค่ะ จะทิ้งก็เสียดายพลังงานนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะ ใส่ว่านหางจระเข้ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำดอกอัญชันค่ะ ไม่ต้องใส่เต็มโถนะคะ ถ้ามันมากเราก็จะใส่ปั่นสองรอบนะคะ ใส่แค่ครึ่งโถนะคะ เพราะว่า ตอนที่เราปั่นมันก็จะเกิดฟองของวุ้นหางจระเข้ขึ้นมาค่ะ ทำให้ทะลักออกมาได้นะคะ หมายถึงล้นออกมาเลอะเทอะค่ะ เราใส่แค่ รวมกันสองอย่างคือดอกอัญชันกับ ว่านหางจระเข้นะคะ แค่ครึ่งโถนะคะ แล้วเราก็ปั่น ถ้ามีมากเราก็ปั่นสองรอบสามรอบ ตามปริมาณความจุของเครื่องปั่นของเรานะคะ มาค่ะ เรามา หมักผมกันดีกว่า เดี๋ยวเราหมักให้ดูค่ะ อันนี้คือผมขาวที่งอกก่อนวัยนะคะ ขาวก่อนวัยไม่น่ารักเลย แล้วสังเกตเส้นผมเรานะคะ จะเป็นคนเส้นผมที่ไม่มีน้ำหนักนะคะ เบาหวิวเลย เบามากๆ แล้วก็ผมชอบร่วงนะคะ ให้สังเกตไว้นะคะ นี่หวีนะคะ หวี หวีกลมๆนะคะ เป็นโลม้วนนะคะ เราจะใช้ในการ เป็นอุปกรณ์ในการใช้หมักผมค่ะ เราจะไม่กรองนะคะ หลังจากปั่นแล้วเราจะไม่กรองนะคะ นี่จะเป็นเศษของเจลว่านหางจระเข้นะคะ เราสามารถยีลงบนหนังศีรษะเราได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาล้าง ล้างออกง่ายค่ะ ไม่ติดเป็นเศษอะไรติดผมเราหลังสระนะคะ ล้างง่าย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกรองค่ะ บางคนอาจจะปั่นละเอียดได้นะคะ แต่เราปั่นไม่ละเอียดก็เรา เราก็ไม่กรองค่ะ เราสามารถยียีบนหนังศีรษะเราได้ค่ะ สังเกตว่าผมเราจะบางมาก เมื่อก่อนผมหนาค่ะ พออายุมากขึ้น เริ่มร่วงแล้วไม่งอกใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะลองสูตรนี้ดูค่ะ จะทำไปจน เห็นผลที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ หลังจากนี้แล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหลังนะคะ เราจะหมักไว้ สามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะ ไปสระผมค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะไม่ใช้ครีมนวดด้วยนะคะ เราจะดูว่าถ้าเราไม่ใช้ครีมนวดจะเป็นยังไง แชมพูที่เขาขายนะคะ เวลาเราสระเสร็จ จะรู้สึกผมเราแข็งแข็งกระด้างนะคะ จะต้องใช้ ครีมนวดควบคู่ไปด้วยหลังสระนะคะ แต่นี่เราจะลองไม่นวดค่ะ สระอย่างเดียว เพราะว่าทั้งดอกอัญชันแล้วก็ เจลว่านหางจระเข้นะคะ มีคุณสมบัติในการทำให้ผมเรานุ่มด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ เวลา สามสิบ นาทีเราก็ไปทำงานบ้านได้ค่ะ หรือทำอย่างอื่นรอค่าเวลานะคะ ใจเย็นๆนะคะ หรือใครจะ สิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ แต่เราพอมีเวลาเราใช้ สามสิบ นาทีค่ะ อยากรู้ว่า สามสิบ นาทีจะดีแค่ไหน เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะ นี่ทำครั้งแรกจริงๆนะคะ ผ่านไป สามสิบ นาทีค่ะ แล้วเราก็ไปสระผมออกมาแล้วนะคะ เพื่อนสังเกตดูเส้นผมนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะว่าลักษณะเส้นผมเหมือนนิ่มๆใช่ไหมคะ นุ่มนิ่มเลย ใช่ค่ะ นี่คือการสระอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้นวด พอสระออกมาผลเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีลักษณะเป็นเงางามแล้วก็นุ่มนิ่มนะคะ อยากให้ลองนะคะ ลองทำดู รู้สึกขึ้นมั่นใจขึ้นมาเลยนะคะ นี่ ถึงจะยังขาวอยู่แต่ว่าความนุ่มนิ่มมันบังเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราสัมผัสได้ค่ะ เดี๋ยวจะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดอกอัญชันออกเยอะมาก ส่วนว่านหางจระเข้ก็มีอยู่ทั้งปีค่ะ ที่บ้านหน้าบ้านปลูกไม่ยุบเลยนะคะ เป็นตลอดปี สำหรับครั้งนี้เราทำใส่ขวดไว้หนึ่งขวดนะคะ หนึ่งขวดน้ำนะคะ ใช้ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ใช้ได้เจ็ดวัน เดี๋ยวเราทำใหม่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ